กลับมาพูดคุยกับอาจารย์คฑากันต่อนะคะ อาจารย์คะจะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว หลายคนอยากรู้จังเลยค่ะว่าจัดบ้านยังไง
อืม
ให้เฮงให้ปังรับปีใหม่อาจารย์ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
การจัดบ้านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ย
ค่ะ
อือฮึ
เรื่องฮวงจุ้ยก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์จีน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาใครถามเรื่องปีกระต่ายธาตุอะไร ให้รู้เลยว่าปีหน้าเป็นปีกระต่ายก้านฟ้าธาตุไม้ กิ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีกระต่ายธาตุน้ำ ซึ่งปีกระต่ายธาตุน้ำก็ต้องบวกไปอีก หกสิบ ปีถึงจะมามีอีกทีหนึ่ง
มีอีกที
อืม
สำหรับปีหน้ามีดาวบินอะไรอยู่ ดาวบินดวงแรกเลยคือดาวบินสีเขียวมรกตธาตุไม้ ธาตุไม้หมายถึงการเจริญเติบโตรุ่งเรืองงอกงาม
งอกงาม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากธุรกิจเจริญเติบโตงอกงามรุ่งเรืองก็ต้องมีสี
อืม
สี
เขียว
เขียว
สีเขียว
เขียวเขียวเฉดไหนก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เขียวเฉดไหนก็ได้
อืม ไม่ แต่บางคนก็จะบอก อุ๊ย วันเสาร์
มิน่า
วันเสาร์ไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวจริง
อ้าวใช
ๆ แล้วไม่นะ
่
ได้เหรอพี่อืม
อันนี้อันนี้เป็นหลักแบบไทย
อืม
อืม
แต่ถ้าหลักแบบจีนเราดูที่ดาวบินแต่ละดาว
อ
ค่ะ
เพราะ
า
ในแต่ละปี
ฉะนั้นพออีกปีหนึ่งดาวบินนี้จะเปลี่ยนไป
อา
เป็นสีแดงเป็นสีอื่น
ค่ะอืม
ปีหน้าต้องการสีเขียวเพิ่มเข้ามาในบ้าน
อือฮึ
เขียวคือชีวิตเขียวคือการเจริญเติบโตบริเวณกลางของบ้านและห้องเช่น
อืม
อืม
ห้องรับแขก ห้องนอนก็จะมีหมอนอิง
สี
มีพรม
อือฮึ
เขียว
หนูมีต้นไม้เขียว
หน้าเตียง
ค่ะ
ในบ้านกลางบ้านเลย
อ่าเขียวๆนิดหนึ่งสีเขียวเหนี่ยวซับไว้
อ่
สีเขียวเหนียว
ก่อน
อื
า
ซับ
ม
อ่าได้ไหม
ได
ได้
้
อย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องสบายๆอีกหนึ่งสีเลยแน่นอนสีแดงแรงฤทธิ์
สีแดงใส่มา
ที่อาจารย์
อ่า
เลยอืม
ใส่มาต้อนรับ
เป็นสีคริสต์มาสมากเลย
เพราะว่าเป็นสีของพระอาทิตย์ยามฤดูใบไม้ผลิ
อ๋อ อา
ตามหลักของจีนเขาเรียกว่าหลิบชุน ก็คือเริ่มฤดูใบไม้ผลิก็สามารถที่จะใส่สีแดงเป็นสีมงคล
อืม
อืม
เพราะไม้กำเนิดไฟอีกหนึ่งสีเลยสีของธาตุน้ำก็คือสี Midnight Blue หรือสีน้ำเงินเข้ม
ถูกโฉลกกับสีน้ำเงินสี
น้ำเงินเข้มอืม
สวยมี
อ่าสี
ฟ้า
ไนท์บลูสวยฟ้า
ฟ้าน้ำเงินเ
อืม
น้ำเงินดูสงบนะ
พราะว่าน้ำกำเนิดไม้ไม้กำเนิดไฟ
ค่ะ
อา
จึงเป็นสามสีที่เรียกว่าเป็นสีมงคลแห่งปี
ค่ะ
แดงเขียวน้ำเงิน
อ๋อ
ถูกต้อง
อืม
อืม
จัดบ้านไปแล้วค่ะ ทีนี้อยากรู้เรื่องของการบูชาจัดวางหิ้งพระค่ะอาจารย์ หลายคนก็ยังจัดไม่ถูกเลยนะคะ อยากรู้ว่าวิธีจัดหิ้งพระที่ถูกต้องต้องยังไงคะอาจารย์
โอ้
เริ่มต้นก่อนเลยคือองค์พระประธาน
อืม ค่ะ
องค์พระประธานเนี่ยจะนับจากที่เก่าแก่หรือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่เราคิดว่าเราเคารพนับถือ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สองควรจะมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดเรา
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าอย่างสมาชิกในบ้านอาจารย์เนี่ยป๊าป๊าวันจันทร์
อืม อะฮะ
หม่าม้าวันพฤหัส
อืม
เอก็คืออาจารย์วันศุกร์
คนละวันหมดเลย
สมมติ อ่ะ ก็จะ
<chuckles>
มีหลากหลายพระพุทธรูปประจำก็อาจจะลดขนาดองค์ให้เล็กลงหน่อย
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดอันนี้ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว
อืม
ถูกต้อง
ถ้าได้ก็ดีไป
ต่อไปก็คือหิ้งพระที่ดี ควรที่จะหันออกหน้าบ้าน
หน้าบ้าน อือฮึ
หรือหันด้านทิศเหนือหรือตะวันออก
หันหน้า ค่ะ
คราวนี้ถ้าไม่ได้เป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นอะไรเพียงแต่ว่าให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรที่ข้างบนเนี่ยเป็นห้องน้ำ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ควรที่หลังขององค์พระที่ติดหลังผนังเนี่ยไม่ควรที่จะติดกับห้องน้ำกับห้องครัวเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยหิ้งพระและห้องพระควรอยู่ในจุดที่
เหมาะสม
เหมาะสมแล้วก็สงบคือไม่ใช่เป็นทางผ่าน
อืม
ไม่ใช่พลุกพล่าน
อา
ไม่ใช่เป็นที่ที่พลุกพล่าน
อืม
คือพอเป็นที่ที่พลุกพล่านอ่ะอย่างบางท่านเนี่ยวางไว้บริเวณโถงที่พลุกพล่าน
ค่ะ
ได้เพื่อให้เราเคารพนับถือแต่เราไม่สามารถไปปฏิบัติธรรมได้
อืม
ค่ะ
อา
อย่างบ้านอาจารย์เนี่ยวางไว้โถงทางเดินแต่ตรงหน้าห้องก็คือวางไว้เพื่อเคารพแต่ว่าโอกาสจะนั่งปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระก็ไม่มี
ก็ยาก
หรือบางบ้านเนี่ยวางไว้ตรงทางเดินชานพักบันไดเพราะชานพักบันไดบางบ้านนี่เป็นคฤหาสน์ก็ชานพักบันไดจะยาวมาก
อ้อชานพักบันได ค่ะ
ยาว
อ่า
อืม
แล้วก็วางไว้ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าโอกาสในการที่จะเราไปปฏิบัติบูชาคือการสวดมนต์หน้าหน้าพระก็จะไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
อาจจะต้องไปตรงที่อื่นหิ้งพระที่ถูกต้องคือหลังต้องมั่นคง
อืม
คือทึบแสง
ทึบ
อือฮึ
อืม
หรือใช้ผ้าม่านปิดเอาพอได้แต่เป็น
ค่ะ
อ๋อ
ผ้าม่านทึบแสง
ค่ะ
สองจัดให้เกิดความสมดุล
ค่ะ
สามต้องสะอาด
อืม
อืม
อันนี้สำคัญมากบางคนน่ะวางพวงมาลัยจนขึ้นลา
อ๋
อ๋อ ไม่ได้เก็บ
อาใช่
อ
เราสูดเข้าไปหรือแม่บ้านเก็บขึ้นมาถ้าเป็นภูมิแพ้นี่เป็นปัญหาเลย
พังเลยนะใช่
ค่ะ
อืม
นะฮะวางน้ำจนเป็นคราบตะกันติดอยู่ที่แก้วฮวงจุ้ยที่ดีหนึ่งสะอาดสองสะดวก
อืม
อย่าวางของเกะกะทางเดินเยอะไปหมดบางบ้านนี่จัดของจนรกไปหมดสวยหมดเลยนะแต่ทางเดินเหลือนิดเดียวมันคือลมหายใจมังกรคือชี่เดินก็กลัวจะไปเตะพอชเล่นอันนี้กลัวจะไปเตะรูปปั้นอันนู้นโอ้อย่างนั้นมันไม่มีความ
อืม
ไม่มีความสุขอาจารย์
สุขเลยนะ ก็ต้องระวังสามสบาย
ค่ะ
อา
สบายนี่หมายถึงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยจะต้องมีขนาดปริมาตรที่เหมาะสมกับ area คือพื้นที่ต่อไปสว่าง
อ
อืม
ฮวงจุ้ยที่ดีต้องสว่างแต่สว่างไม่ใช่มากไปหรือน้อยไปแต่ว่าต้องมีความสว่างหลอดไฟในบ้านอย่าแตกหักดับพังทลายหรือเปิด
า
อ๋ออันตราย
ไม่ได้
อืม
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 โดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านและห้องรับแขก
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายสุดเสียงเสียงของคำอวยพร
อืม
ของคนที่อยู่ในบ้านแคท
อืม
อาจารย์จะออกไปทำงานแล้วนะโชคดีโชคดีค่ะนี่แหละ
อาโชคดีค่ะอืม
เสียงของคำอวยพรของสมาชิกในครอบครัว
อืม
อ้อมกอดที่อบอุ่นแววตาที่เอาใจใส่ดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นเรื่องของพลังของลมหายใจมังกรคือฮวงจุ้ยที่ส่งพลังให้คนในบ้านเนี่ยมีความสุขอย่าลืมเอาใจใส่ตัวเราด้วย
อืม อืม
ถ้าเรารักตัวเราเราก็จะพร้อมที่จะมอบความรักที่เรามีให้กับคนอื่นด้วย
อืม
ถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วอย่าไปบอกว่าเรารักคนนั้นมากเรารักคนนี้มากไม่หรอกคุณไม่รักใครหรอกเพราะขนาดตัวคุณเองคุณยังไม่รักการรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวอย่างอาจารย์เนี่ยทุกคนถามว่าทำไมอาจารย์ไม่กินข้าวเย็นทำไมอาจารย์สวดมนต์ไหว้พระอาจารย์ชอบไปเที่ยวอาจารย์มีความสุขทำไมอาจารย์ระระมัดระวังเล็กน้อยในการใช้ชีวิตอาจารย์คิดแค่นี้เองว่าก็ถ้าอาจารย์ตอนนี้ไม่อยู่พ่อแม่จะเสียใจ
อืม
อืม
คนที่บ้านก็จะรู้สึกไม่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องมีชีวิตที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อไม่ให้คนรอบตัวอาจารย์เดือดร้อนนี่ไง
อืม
นี่เขาเรียกว่าเป็นการรักตัวเองอย่างถูกต้องถ้าทำแบบนี้ปีกระต่ายและก็ทุกๆปีเฮงปังดังแน่นอน
อื
โอ้โฮ
อืม
วันนี้เลิศจริง
มดีมาก
ๆ เลยอะ
ค่ะ
เต็มอิ่มจริง ต้องกราบ
ค่ะ
จริง
ขอบพระคุณอาจารย์คฑามากๆ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบพระคุณครับให้โชคดีมีความสุข
มาก
ตรุ
ทุกท่านสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ตรุษจีนตรุษจีนมาอีกนะอาจารย์ เพราะมัน
ใช่ก็
ใช่
ต้องมีการเสริมนู่น
ได้ จริง
เสริมนี่
อ๋อจะเสริมเป็นปีนักษัตรเลยไหม
เสริมนั่น อา ใช่
นั่นไง
เสริมเฮงโชคดีปีเถาะสิบสองนักษัตรอ่
อ้าว
อา
สัญญาแล้วนะ
นี่
า
อาจารย์มาอีก หนูชอบเลย
เช็คเช็คเวลากันนิดนึงพลอย
<laughs> สุดท้ายความสุขเนาะ ความสุขของตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างคนในบ้านเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ
ค่ะ
งั้นวันนี้เราสี่คนลาไปพร้อมๆกันเลยไหม
ได้เลยค่ะ
ดีไหมคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ รับรองว่ารายการ Theladies นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะคะ แล้วก็ต้องขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยค่ะ
อืม ค่ะ ปีหน้าเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากพวกเรา Theladies แล้วก็อาจารย์คฑาด้วยค่ะ
ค่ะ
จริงค่ะ โอ๊ย วันนี้สนุกมาก ๆ เลย แต่เวลาของเราก็หมดแล้วนะคะ
อืม
เอาไว้สัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง MONO29 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะสวัสดีปีใหม่ค่
ับ สวัสดีปีใหม่คร
สวัสดีปีใหม่ค่
ั
ะ
บ
Happy New Year!
ะ